บิ๊กโจ๊กยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร เชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อ ถอดถอนกรรมการปปช.ที่มีพฤติการต้องสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เนื่องจากถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงิน มายื่นหนังสือถึงนายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผ่านโฆษกประธานรัฐสภา เป็นตัวแทนรับมอบ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
นะครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการใช้สิทธิตามกฎหมาย
องค์กรที่ทำงานเพื่อประชาชน นะให้ประชาชนสังคมวันนี้ผมต้องเรียนว่า
ยื่นถอดถอนเจ้าหน้าที่ของรัฐ และเจ้าหน้าที่ขององค์กรเนื่องจากมีประชาชนและเจ้าหน้าที่ในปปช.
สาเหตุที่ต้องมาในวันนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ประชาชนเนี่ยส่งข้อมูลมาเยอะมาก
ส่งข้อมูลมาเยอะมาก
สำหรับกรรมการปปชชุดนี้
มีเหตุอันสงสัยว่ากรรมการปปช.
นะขอไม่เอ่ยชื่อเพราะชื่อท่านคงจะทราบอยู่แล้วนะครับ
ท่านหนึ่ง ร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่
แล้วก็ชื่อก็ปรากฏในเอกสาร
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ปิดผนึกแล้ว นะครับ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งข้อมูลไม่ใช่จากประชาชนเจ้าเดียว
ทั้งนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระอื่น
จากเจ้าที่ในปปชเอง
ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นหลักประกันความยุติธรรมเป็นธรรมให้กับประชาชน
นะครับก็ส่งข้อมูลมาให้ผมเยอะแยะไปหมด นะครับ
ส่วนจะเป็นใครนั้น
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงส่งมาให้ผม
ยังขอไม่เปิดเผยชื่อ
โดยใจหนึ่ง คือนายกสมาคมค้าก่อสร้าง
เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
นะครับ
และเป็นรายชื่อที่ตนเองเคยยื่นปิดผนึกไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
นะ แล้วก็ อีกส่วนก็คือ ภาคประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สื่ออาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วผมไปรู้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะผมก็รู้จากข้อมูลที่ประชาชนหรือเจ้าที่รัฐนะที่เขาถูกกระทำ นะจากกรรมการปปชการทำหน้าที่ที่มีพฤติการอันควรสงสัยว่าร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่นะครับ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ถ้าหลังจากวันนี้สื่อก็ลองไปสอบถาม ทวนถามจากเจ้าที่ปปชเองนะ ข้อมูลจะพรั่งพรูออกมาเยอะแยะ นะครับนะเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า คนในองค์กรอิสระคนไหนเป็นยังไงต้องถาม เจ้าที่ในองค์กร ตั้งแต่ผอ.สำนักลงไปถึงเจ้าที่ในระดับปฏิบัตินะท่านก็จะมีข้อเท็จจริงที่แท้จริง นะครับ